โรงเรียนบ้านตลุกคูณพัฒนา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม มีการจัดการเรียนการสอนวิชาประวัติศาสตร์ ตามหลักสูตรประวัติศาสตร์ท้องถิ่น นครชัยบุรินทร์ จังหวัดชัยภูมิ โดยการขับเคลื่อนของท่านประวิทย์ยรินทร์ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต สาม และคณะท่านศึกษานิเทศผู้มากด้วยประสบการณ์ มาสร้างแผนการจัดการเรียนรู้สู่ชั้นเรียน ตามบริบทของโรงเรียน และจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก วันนี้เรามารับชมบรรยากาศตัวอย่างการจัดการเรียนรู้
ยุดแตรงวน
ในชั้นเรียน ในหน่วยการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่น เรื่องชาวยะกุ้น มอญโบราณ ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก
ครับนักเรียน วันนี้คุณครูแต่งตัวมาแปลกๆพวกเราคงไม่เคยเห็นคุณครูใส่ชุดแบบนี้นะครับวันนี้เราจะเรียนเรื่องชาวยะรุ่น
เชิญรับชมครับ
ชนเผ่ามอญโบราณที่อาศัยอยู่ในจังหวัดชัยภูมิของพวกเรา ชาวญัฮกุรมีประวัติความเป็นมาอย่างไรทำไมถึงได้มาอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิของเราเดี๋ยวให้พวกเราตั้งใจดูคลิปวิดีโอที่คุณครูจะนำมาเสนอต่อจากนี้ซึ่งคุณครูไปสัมภาษณ์ชาวเผ่าญัฮกุร ถึงหมู่บ้านของชนเผ่านี้เลยนะครับขอให้เราตั้งใจดูนะครับ
ครับ
สวัสดีครับลูกๆนักเรียนทุกคนวันนี้คุณครูประทวนของพวกเรานะครับมาอยู่ที่ หมู่บ้านหรือชุมชนชาวญัฮกุรที่ตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิครับ สวัสดีครับท่านผู้ช่วยครับ
ครับ
ชาวญัฮกุร
ครับ
มีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วมาอยู่ที่นี่ได้อย่างไรมีวัฒนธรรมอย่างไร ก็ขอรบกวนท่านผู้ช่วย ได้แนะนำคร่าวๆให้กระผมและลูกๆนักเรียนได้รู้จักครับ
ครับ ครับ จริงๆแล้วนะครับ ชาวญัฮกุรนะครับ เป็นกลุ่มคนดั้งเดิมนะครับ ของอำเภอเทพสถิตของเราก็ว่าได้นะครับ ในประวัติศาสตร์ไม่มีการอพยพยกย้ายนะครับ อันนี้จากการศึกษาวิจัยนะครับของคณะอาจารย์ ไม่ว่าจะเป็น มห มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ หรือว่ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับ ทางคุณครูอาจารย์นะครับ และพวกผมเองและปราชญ์ชาวบ้านนะครับ ก็ได้ สืบสานนะครับ หรือสอบถามกับผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ ชาวญัฮกุรเนี่ยอยู่ที่นี่แต่อยู่ในเขตแถบเทือกเขาพังเหย นะครับ
ครับผม
ที่ที่อยู่ในเขตอำเภอเทพสถิตนี้นะครับ แล้วก็ประกอบอาชีพนะครับ สมัยก่อนก็คือจะทำไร่หมุนเวียนนะครับ ผมเองก็เกิดที่นี่นะครับ คุณยายของผมเนี่ยแกบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยย้ายมาจาก ช่องตับเตาหรือเส้นทางที่ขึ้นไปอุทยานป่าหินงามนะครับ ตอนนั้น ชาวชุมชนเองก็มีไม่มากนะครับ ภาษาและวัฒนธรรมก็คงยังเหนียวแน่นนะครับแต่มาปัจจุบันนี้นะครับ ก็เริ่มมีกลุ่มพี่น้องนะครับไม่ว่าจะคนไทยอีสานคนไทยโคราชอะไรเงี้ยครับมาอยู่รวมกันและเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งของชาวยากุรครับ ชาวยากุรเขาไม่ได้ ห้ามเรื่องการมีครอบครัวของพี่น้องชาวยากุรนะครับ
อ๋อครับผม
ก็เลยเป็นการผสมผสานกันอยู่ ในเฉพาะ โดยเฉพาะของตำบลบ้านไร่นะครับก็จะมีทั้งคนไทยคนโคราชคนญัฮกุรแต่ภาษาญัฮกุรเนี่ยเขาจะพูดเฉพาะในกลุ่ม นะครับอย่างเช่นคำทักทายวันนี้นะครับผมขอยกตัวอย่างนะครับ
ครับดีเลยครับ
ครับ นะครับคำทักทายของภาษาญัฮกุรนะครับ สวัสดีหรือยกมือไหว้นะครับคนญัฮกุรเขาจะพูดว่า ยุกเตอร์งวล นะครับ ภาษานะครับ ที่ จากที่ท่านได้เขียนได้เห็นตามป้ายหรือคำว่าญัฮกุรเนี่ย จริงๆแล้วชาวญัฮกุรเมื่อก่อนเนี่ยจะมีแต่เพียงภาษาพูดนะครับ แต่อันนี้ก็เป็นความรู้ทั้งปราชญ์ทั้งบัณฑิตนะครับทั้งทั้งราชบัณฑิตนะครับมาช่วยชุมชนชาวญัฮกุรเนี่ย
ครับ ครับ
ยืมยืมตัวอักษรไทยมาเขียน
ครับ
ครับก็เลยทำทำให้ปรากฏ ภาษาของญัฮกุรขึ้น
ครับ
ครับโดยการยืมตัวอักษรไทยมาเขียน เป็นคำพูดของญัฮกุรครับผม
ครับก็ ต้องขอขอบคุณท่านผู้ช่วยพนมจิตจำนงนะครับ
ครับ ครับผม ครับ
ท่านผู้ช่วย ที่หมู่บ้าน
ก็ได้
บ้านไร่ครับตำบลบ้านไร่อำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
คุณครูจะให้นักเรียนทำกิจกรรมสืบค้นเรื่องราวของชาวญัฮกุร ชาวมอญโบราณในจังหวัดชัยภูมิของเรานะครับโดยใช้วิธีทางประวัติศาสตร์ เราจะศึกษาเรื่องอะไรนะครับเราจะต้องกำหนดหัวข้อที่จะศึกษา เราต้องรู้ว่าเราจะทำอะไรอ่ะข้อหนึ่งนะวันนี้ก็คือ เรื่องนะครับหัวข้อของเราก็คือชาวญัฮกุรหรือประวัติของชาวญัฮกุรนะครับ นี่คือหัวข้อที่เราจะศึกษา สอง เมื่อเรารู้หัวข้อที่เราจะศึกษาแล้วเราจะรวบรวมข้อมูลเราจะหาข้อมูลสืบค้นข้อมูลได้จากไหนนะครับเราก็มาดู นะครับเราจะ หาข้อมูลชาวญัฮกุรได้อย่างไรนะครับง่ายๆอันแรกเลยใกล้ตัวก็คืออะไรครับสืบค้นจากอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตนะครับที่ห้องคอมพิวเตอร์ของเราเข้า YouTube หรือเข้า Google search หาเลยชาวญัฮกุร
สวัสดีครับ การที่นักเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ของโรงเรียนบ้านตลุกคูณพัฒนา ได้เรียนรู้วิชาประวัติศาสตร์ท้องถิ่นของตนเอง ในรายวิชาประวัติศาสตร์ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ทำให้นักเรียนเกิดความรักความผูกพัน ยกย่องและภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง อีกทั้งช่วยอนุรักษ์และสืบสานวัฒนธรรม หรือประเพณีท้องถิ่นไม่ให้สาบสูญไป และเรื่องการศึกษาประวัติ ของกลุ่มชาวญัฮกุร ในจังหวัดชัยภูมิ ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ เพราะคนกลุ่มนี้มีแหล่งทำมาหากินในจังหวัดชัยภูมิ และดำรงชีวิตเหมือนคนทั่วไป แต่ว่าคนที่มีเชื้อสายญัฮกุรปัจจุบันนี้ บางคนอาจจะพูดภาษาญัฮกุรไม่ได้ เหมือนบรรพบุรุษ หรืออาจไม่อยากแสดงตัวตนให้ผู้อื่นรู้จัก ดังนั้นการสอนให้นักเรียนได้รู้จักชาวญัฮกุรอย่างถูกต้อง เหมือนได้ช่วยกันส่งเสริมและอนุรักษ์ให้ชาวญัฮกุรและให้ภาษาญัฮกุรและชาวญัฮกุรซึ่งถือเป็นรากเหง้าทางวัฒนธรรมที่ล้ำค่าของชัยภูมิ ได้อยู่คู่กับจังหวัดชัยภูมิต่อไป ต้องขอขอบคุณท่านประวิตร ยะริน ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาชัยภูมิเขตสาม ที่ได้มอบหมายให้ศึกษานิเทศ ลงพื้นที่เพื่อสนับสนุนการดำเนินงาน การสร้างกรอบหลักสูตรท้องถิ่น และส่งเสริมให้มีการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ให้กับนักเรียนทุกระดับชั้น ส่งผลให้นักเรียนบ้านตลุกคูณพัฒนา ได้รู้ประวัติศาสตร์ความเป็นมา ของจังหวัดชัยภูมิ วัฒนธรรมเก่าแก่บุคคลสำคัญของประวัติศาสตร์ของจังหวัด หรือกลุ่มคนดั้งเดิมในท้องถิ่น และมีความภาคภูมิใจในชุมชนบ้านเกิดจังหวัดชัยภูมิของตนเอง ขอบคุณครับ